สำหรับเรื่องของการควบคุมการใช้งานเลเยอร์ด้วย Panel Layers นั้นนะครับ ในการใช้งานนั้นก็จะมี Panel Layer ที่สามารถที่จะควบคุมเลเยอร์ทั้งหมดนะครับ โดยจะจัดเรียงขึ้นจากเลเยอร์ที่อยู่ด้านบนสุด ลงไปจนถึงเลเยอร์ที่อยู่ด้านล่างสุด แต่ละเลเยอร์ก็จะมีชื่อประจำอยู่นะครับ สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ในที่นี้ผมจะดึงในส่วนของ Panel Layer ออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นภาพได้ชัดเจน เราก็จะมาดูกันว่าในส่วนของ Panel Layer ตรงนี้นะครับ จะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และก็แต่ละส่วนนั้นจะมีหน้าที่ทำงานอย่างไรนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ที่ในส่วนของโหมดต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราเรียกว่ากำหนดวิธีการผสมเลเยอร์นะครับในโหมดต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ แต่ว่าในส่วนการใช้งานเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูเรื่อยๆในหัวข้อต่อๆไปนะครับ ต่อไปนะครับ opacity นั้นจะเป็นเรื่องของการกำหนดความโปร่งใสของเลเยอร์ในแต่ละชั้น ซึ่งถ้าเราใส่เอฟเฟกต์ลงไปก็จะรวมถึงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ถัดมาที่เห็นอยู่ในส่วนของช่องล็อกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไอคอนสำหรับล็อกเลเยอร์ครับ เดี๋ยวจะมีหัวข้อที่แนะนำไว้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Fill นั้นก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดความโปร่งใสของขอบเลเยอร์เฉพาะในส่วนของภาพเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าลองสังเกตนะครับที่ด้านหน้าเราจะเห็นรูปดวงตานะครับสำหรับรูปดวงตาตรงนี้นะครับจะกำหนดการแสดงหรือว่าการซ่อนเลเยอร์ลองดูนะครับเมื่อผมคลิกที่ในส่วนของเลเยอร์1ตรงนี้ นะครับก็จะปิดเลเยอร์ไป แต่ว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าไม่แสดงผลเท่านั้นนะครับ เมื่อเราคลิกเปิดก็จะปรากฏขึ้นมาครับ ในส่วนของเลเยอร์นะครับในที่นี้ก็จะมีอยู่3เลเยอร์ด้วยกัน นะครับ ก็จะเรียงตามลำดับที่เราใช้งานตั้งแต่เมื่อขั้นตอนแรกเมื่อหัวข้อที่ผ่านมานะครับ และก็ลองสังเกตนะครับในเลเยอร์ background นั้นนะครับก็จะมีคล้ายๆกับ ลูกกุญแจนะครับ ในส่วนนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการล็อกนะครับ เราสามารถที่จะปลดล็อกในส่วนของลูกกุญแจได้นะครับ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปที่เลเยอร์แล้วก็กดโอเคครับเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะปลดล็อกได้ แล้วก็มาดูที่ไอคอนที่สำคัญด้านล่างกันบ้างนะครับ ที่ในส่วนแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการลิงก์ให้เลเยอร์นั้นทำงานเชื่อมกัน นะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนนี้นะครับ ก็จะทำให้การเคลื่อนย้ายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงเลเยอร์นั้นทำงานไปพร้อม ๆ กัน นะครับ และก็ในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ 2 ถัดมาจะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ให้กับเลเยอร์ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ Mask นะครับ การสร้าง Mask ให้กับเลเยอร์ นะครับ แล้วก็เรื่องของการตกแต่งภาพต่างๆในเลเยอร์ก็สามารถทำได้นะครับ ถัดมาครับจะเป็นเรื่องของการจัดกลุ่มให้กับเลเยอร์ และก็การสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ และสุดท้ายที่ถังขยะตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ delete layer นะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเพียงแค่ panel ในส่วนของเลเยอร์ก็จะมีองค์ประกอบและก็การทำงานอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูกันนะครับว่าแต่ละส่วนนั้นมีหน้าที่และก็การทำงานที่แตกต่างกันอย่างไร สำหรับการทำงานกับ Layer หรือว่า Active Layer นั้นนะครับ ในการใช้งานโปรแกรม Photoshop นะครับ แม้ชิ้นงานของเรานั้นจะประกอบไปด้วยหลายๆ เลเยอร์แต่ว่าเราจะทำงานได้เพียงทีละเลเยอร์เท่านั้น โดยเลเยอร์ที่เรากำลังทำงานอยู่เราจะเรียกว่า Active Layer นะครับ ซึ่งใน Panel Layer จะปรากฏเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าแถบสีฟ้าขึ้นมาให้เราเห็น แสดงว่าเรากำลังปรับแต่งให้กับเลเยอร์นั้นนะครับ อย่างในที่นี้นะครับผมจะเลือกที่เลเยอร์1นะครับ คลิกเลือกที่เลเยอร์1แล้วก็สามารถที่จะจัดการนะครับเคลื่อนย้ายในส่วนของภาพที่อยู่ในเลเยอร์นั้นได้เลย โดยที่ในส่วนของเลเยอร์อื่นนั้นจะไม่มีผลกระทบนะครับ นี่คือการทำงานกับ Active Layer นะครับ และลองสังเกตนะครับว่าเมื่อเราทำงานในส่วนของเลเยอร์ในที่เป็น Active Layer แล้วนะครับ Option Bar ด้านบนนั้นก็จึงจะมีส่วนของรายละเอียด และก็คำสั่งต่างๆ ที่ให้เราเลือกปรับได้เหมือนกันกับการใช้ Tool ปกตินะครับ ในส่วนนี้สามารถที่จะนำมาใช้งานได้เหมือนกัน ในส่วนของ Option Bar ด้านบนนะครับ ถ้าผมเลือกในส่วนของ Auto Select ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อผมคลิกที่เลเยอร์ใดก็จะเป็นการเลือกเลเยอร์นั้นแบบอัตโนมัตินะครับ หรือที่เราเรียกว่า Auto Select Layer นั่นเองนะครับ ผมคลิกที่ Background นะครับ สังเกตนะครับ ในช่องของ Panel Layer นั้นก็จะปรับเปลี่ยนเป็นเลเยอร์ที่เป็น Background ให้เราโดยอัตโนมัติ คลิกที่ตัวอักษรนะครับ ก็จะไปเป็นเลเยอร์ในส่วนของตัวอักษร และเช่นเดียวกันถ้าคลิกที่รูปแก้วน้ำก็จะเป็นลักษณะของเลเยอร์รูปแก้วน้ำทันทีนะครับ นี่ก็คือส่วนของการใช้งานนะครับ เลือกหรือว่าไม่เลือกก็ได้นะครับ ในส่วนของ Auto Select นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ทางด้านขวามือจะมีลักษณะของ Show Transform Controls นะครับ เมื่อเราคลิกแล้ว ก็จะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับภาพที่อยู่ในเลเยอร์นั้นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะย่อนะครับ หรือว่าขยายขนาดของภาพที่มีอยู่ในเลเยอร์นั้นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน เลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้นะครับสำหรับในส่วนนี้ และเมื่อเราปรับขนาดสเกลต่างๆเสร็จก็ Enter นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการซ่อนและก็แสดงเลเยอร์ซึ่งได้แนะนำไปบ้างแล้วนะครับ ถ้าชิ้นงานที่เราแก้ไขประกอบไปด้วยเลเยอร์จำนวนมาก เราอาจจะต้องซ่อนหรือว่าแสดงบางเลเยอร์ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกในการทำงานนะครับ และเมื่อเสร็จแล้วก็ให้แสดงเลเยอร์นั้นได้ดังเดิม ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะลองซ่อนให้ดูนะครับ วิธีการก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็เพียงแค่คลิกที่ดวงตาที่อยู่ด้านหน้านะครับ อย่างในที่นี้ผมจะซ่อนในส่วนของ text ข้อความตรงนี้นะครับ ก็คลิกซ่อนไว้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำงานกับส่วนอื่นๆ ได้ตามปกตินะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเหลือเฉพาะ background layer ที่เราปิดไปนั้นไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าเราไม่ได้แสดงผลเท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการที่จะเลือกแสดงผลก็คลิกนะครับที่ด้านหน้าก็จะปรากฏรูปดวงตา แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะค้นหาเลเยอร์อย่างรวดเร็วเราก็สามารถทำได้นะครับ ในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้เลือกในส่วนของ Auto Select นะครับ เราสามารถที่จะค้นหาเลเยอร์ได้โดยคลิกขวาที่ภาพของเราเลยนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะคลิกได้นะครับ แต่ทีนี้เราจะใช้กับกรณีที่มีเลเยอร์อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ สามารถที่จะเลือกค้นหาได้นะครับ ก็นำเอาวิธีนี้ไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ บางท่านอาจจะถนัดวิธีนี้นะครับ หรือบางท่านอาจจะเลือกใช้งานในส่วนของ Auto Select ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเราจะไปดูเรื่องของการเปลี่ยนลำดับของเลเยอร์แล้วก็เรื่องของการล็อกเลเยอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับ